สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับดิฉันเซกินิตยานิวงศากับรายการ Living in Hua Hin ที่ไหนดีที่ไหนเด็ด ในทำเลหัวหิน ชะอำเขาเต่าและปราณบุรี เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่โครงการ The Nine เขาเต่าค่ะคุณผู้ชม ซึ่งโครงการนี้นะคะ จะเป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวค่ะ จะเป็นยังไงบ้าง ไปชมด้านในกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณยุคสุวรรณปกรณ์ค่ะ ผู้บริหารโครงการเดอะไนน์เขาเต่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณยุค
สวัสดีครับ โครงการเดินในเขาเต่าเนี่ยนะครับอยู่หัวหินซอยร้อยห้าถ้าเดินทางมาจากทางหัวหินเนี่ยประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร จากทางปราณบุรีก็วิ่งประมาณ สิบ กิโลครับ พอถึงซอยร้อยห้าเลี้ยวซ้ายเข้ามาข้ามทางรถไฟแล้วก็เลี้ยวขวาประมาณ สอง กิโลเมตร โครงการจะอยู่ทางขวามือครับ ตรงนี้ใกล้กับหาดทรายน้อย หาดทรายใหญ่นะครับ ประมาณ สาม กิโล สามารถขี่จักรยานไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ห่างจากอุทยานราชภัฏประมาณสัก เจ็ด กิโลเมตรครับผม จริงๆของเราเนี่ยก็เน้นออกแบบเอาใจคนวัยทำงานนะครับ แล้วก็เป็นสไตล์ค่อนข้าง modern สามารถตัดแต่งภายในบ้านให้เป็นออกสไตล์ loft ได้นะดังนั้นลูกค้าเราเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มค่อนข้างจะวัยรุ่นนิดนึงนะครับผม ซึ่งในพื้นที่แถวเนี้ยยังไม่มีใครทำสไตล์แบบเราเลย ครับ โครงการมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบสี่ ไร่นะครับผม แบ่งเป็นบ้านเดี่ยว หก หลัง แล้วก็บ้านแฝดจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก หลัง บ้านเดี่ยวนะครับก็จะมี สอง แบบคือมุกดากับไพลิน เป็น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำทั้ง สอง แบบ แต่ปัจจุบันเนี่ยมุกดาเราเราขายหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ไพลินอยู่ สอง หลัง ส่วนอีก product หนึ่งก็คือบ้านแฝดที่เราเป็นจุดเด่นของเราตอนนี้ที่เรานั่งอยู่ที่ที่หลังนี้นะครับมีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก หลัง เป็นบ้าน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับ พื้นที่เริ่มต้นเนี่ยสามสิบหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร ปัจจุบันนี้โอนไปแล้ว สี่สิบ หลัง ครับผม เราจะมีระบบรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเข้าออกหมู่บ้านเนี่ยเราใช้เป็นระบบคีย์การ์ดนะฮะ ลูกค้าไม่ต้องลงจากรถเลย ก็ใช้แตะเข้าเข้าออกได้เลยนะครับผม แล้วก็มี ซี ซี ที วี มีสวนสาธารณะนะครับ สวนสาธารณะก็ประกอบไปด้วยลู่วิ่งนะครับ แล้วก็มีเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้งให้ด้วย แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนกลางอีกครับผม
ค่ะคุณยุคะตอนนี้เราอยู่บ้านตัวอย่างแบบไหนล่ะคะ
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแฝดนะครับผมเนื้อที่หลังนี้สามสิบหกตารางวา
บ้านแฝด สามสิบหกตารางวา
และพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยสามสิบห้าตารางเมตรครับผม
อืมโอเคเดี๋ยวพาชมในบ้านหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับยินดีครับ
โอเคเข้าด้านในเลยค่ะพื้นที่จอดรถของบ้านหลังนี้สามารถจอดรถได้กี่คันคะ
ได้สองคันครับผม
ได้สองคันใช่ไหมโอเคคำถามแรกเลยค่ะก่อนเข้าสู่ตัวบ้านบ้านของโครงการเดอะไนน์เขาเต่าเนี่ยจะเป็นแบบสร้างเสร็จพร้อมอยู่หรือว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวสั่งสร้างค่ะ
ครับผม อ่าเป็นบ้านเสร็จพร้อมอยู่ครับสามารถโอนได้เลย
โอ้
ครับผมครับ
โอเคเลยค่ะโอเคมาเริ่มจากที่จอดรถกันบ้างที่เมื่อกี้บอกว่าจอดได้สองคันใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคในส่วนนี้เนี่ยถ้าลูกค้าจะปูกระเบื้องก็ได้เลยใช่ไหมคะ
อ่าได้ครับผมอันนี้ก็คืออยู่ที่ลูกค้าหลังจากโอนก็คือเราคุยกันได้นะครับหลังจากโอนแล้ว
โอเคค่ะ
ครับ
ทำไมในส่วนบ้านแฝดยังมีพื้นที่ของสวนด้านข้างเหลือเยอะเลยอะคะ
คือจริงๆแล้วเราเป็นบ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยวนะฮะจะสัง
สไตล์บ้านเดี่ยว
จะสังเกตได้ว่าเราก็จะมีพื้นที่ห่างระหว่างบ้าน
ค่ะทั้งสองข้าง
มีที่ติดกันแค่ผนังห้องน้ำแค่แค่ส่วนเดียวแค่นั้นเองครับผม
อ๋อ แค่ผนังห้องน้ำเพื่อขยายเนื้อที่ให้พื้นที่ด้านในมันเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเข้าสู่ภายในตัวบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะ อ๋อตรงนี้เอ่อที่มี step ไว้เนี่ยเพื่อ ความดีไซน์หรือ
ใช่ครับเป็นดีไซน์ครับเพราะว่าบ้านหลังนี้ก็เป็นสไตล์ modern ที่อย่างที่บอกไว้นะครับผมก็จะทุกอย่างจะมี
อ๋อ
step มีขั้นหมด
อ๋อโอเคเหมาะกับสไตล์วัยรุ่นหรือวัยทำงานของพื้นที่นี้เลย
ครับผม ใช่ครับผม
โอเคเข้าสู่ตัวบ้านกันต่อเลยค่ะ
ครับ
อืม ว้าว โหพื้นที่ภายในบ้านชั้นล่างเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
หกประมาณหกสิบตารางเมตรครับเท่าที่เห็นนี่เลยนะครับก็จะมีห้องน้ำด้วยอยู่ชั้นล่างด้วย
ประมาณหกสิบตารางเมตรใช่ไหมคะ เออ ห้องน้ำด้วย
ใช่ครับ
บ้านหลังนี้จะเป็นแบบขออีกทีว่าเป็นกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำคะ
มีสามห้องนอนสามห้องน้ำ
อืมแล้วแบบให้เฟอร์นิเจอร์ครบแบบนี้เลยไหม
ครับผม อันนี้หลังนี้ที่เราเห็นเนี่ยเป็นบ้านตัวอย่างนะครับแต่ว่าวัสดุภายในพื้น
อ๋อ ค่ะ
ผนังก็จะเป็นแบบนี้เลย
อืม
ครับผม
โอเคก่อนเข้าสู่ภายใน living area ในส่วนของบ้านเนี่ยใช้วัสดุของอะไรเหรอคะ
เออเราเราเป็นบ้านที่เราสร้างเองนะครับเราซื้อเลือกวัสดุที่ดี
อ่า อ๋อค่ะ
จากหลายๆที่มาแล้วก็มาจ้างแรงงานสร้าง
อ๋อ
ครับผม
ค่ะในส่วนของบ้านหลังนี้มีหน้ากว้างอยู่ที่เท่าไหร่ลึกเท่าไหร่เหรอคะ
ตัวบ้านจริงๆนะครับพื้นที่บ้านเนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่เก้าเมตร
โอ้ กว้างมาก
ครับผมครับลึกสิบสองเมตร
โอ้
ครับ
โอเคค่ะแล้วในส่วนของห้องรับแขกเนี่ยมีพื้นที่อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ตรงนี้หน้ากว้างประมาณหกเมตรครับผมตรงส่วนครัวนี่ก็ประมาณเจ็ดเมตร
หกเมตร โอ้พื้นที่ตรงนี้จัดไว้อย่างเต็มที่เลยนะคะอย่างเงี้ย
ครับผม
โซฟาจัดไว้ให้นั่งอยู่เต็มที่แถมตรงนี้ยังมีช่องระบายแสงด้วยใช่ไหมคะ
ครับบ้านหลังนี้จะเน้นเรื่องกระจกจะมีเยอะมาก
เยอะมาก
ครับเพื่อให้บ้านดูโปร่งอยู่สบายครับ
ดูโปร่งเลยใช่ไหมคะตรงนี้แบบนี้เลยนะดูทีวีแบบโหดูดูได้ทีวีจอใหญ่เลยนะคะเนี่ย่
ใช
โอเคมาในส่วนของห้องครัวกันบ้างนะคะก่อนถึงห้องครัวเป็นโต๊ะทานข้าวตรงนี้นี่สามารถจัดได้แบบโหเต็มที่เลยนะ
ครับ อันนี้ก็นั่งได้แปดถึงเก้าท่านก็สบายๆ
โหตรงนี้ยังมีช่องแสงอีกออกสู่หลังบ้านโหประตูช่องระบายแสงค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะตรงนี้
ครับ เยอะมากครับเยอะมาก ครับ
โห โอ้แล้ว floor to ceiling อยู่ที่เท่าไหร่อะคะคุณยูคะ
อ่าตรงนี้อยู่ที่สองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบใช่ไหมคะโอ้แต่ว่าทำพื้นที่ฝ้าแบบ
ครับผม จะดูจะดูโล่งมาก
ได้ ใช่ถ้ามองจากตัวบ้านด้านหน้าเมื่อกี้นะคะ
ครับ
รู้สึกบ้านจะแบบสูงมากเกือบเจ็ดเมตรได้เลยไหมคะตัวบ้านเนี่ย
ใช่ใช่ครับผม
สูงมากโอเค มาดูในส่วนของมุมครัวกันต่อบ้างนะคะโอเค ด้านนี้โหจัดครัวเป็นรูปตัว L ไว้ด้านนี้เลยนะคะ
ใช่อันนี้เป็นส่วน built-in ที่ที่เราทำมาสำหรับบ้านตัวอย่างหลังนี้
built-in อ๋อจริงๆคือเป็นแบบโล่ง
เป็นโล่งครับผม
ไม่มีอะไรให้ใช่ไหมโอ้โหแต่ว่าในส่วนนี้บ้านตัวอย่างเนี่ยอันนี้เป็นวัสดุของอะไรเหรอคะเนี่ย
ครับใช่ครับ อันนี้เราจ้างช่างทำ built-in โดยเฉพาะเราก็เลือกสีเลือกอะไรเอง
อ๋อ โทนสวยมาก
ฮะ
ส่วนนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
อันนี้อันนี้เป็นแกรนิตครับผมแกรนิตครับตัวนี้ตัวนี้นำเข้ามา
แกรนิตใช่ไหมคะอ๋อ นำเข้าเลยโอ้ในส่วนนี้ก็จะมีแบบว่าเตาให้สองหัวเป็นไฟฟ้า
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อ๋อแต่ถ้าบ้านหลังอื่นเนี่ยใช้แก๊สได้เลยใช่ไหม
ก็คือเราจะมีลานข้างหลังเนี่ยครับถ้าบางลูกค้าบางท่านเนี่ยก็จะต่อ
อ๋อต่อเติม
ต่อเติมออกไปเป็นครัวไทยข้างนอก
ครัวไทยข้างนอกอืมโอเคแต่ฟังก์ชันตรงนี้ก็จัดไว้เยอะเลยนะคะแถมยังมีตู้เก็บของด้านบนด้วย
ใช่ครับ อ่า อ่า
ว้าวโอ้ฟังก์ชันสวยค่ะดีไซน์ในนี้ค่อนข้างที่จะแปลกนะคะเพราะว่าเท่าที่ดูมาในหัวหินเนี่ยที่นี่เป็นที่แรกเลยที่ออกแบบสไตล์ modern แล้วก็ออกแบบทรงบ้านเป็นสไตล์แฝดแบบนี้ค่ะ
ใช่ครับก็เอาใจในกลุ่มคนวัยทำงาน
อ๋อ
วัยวัยไล่ๆกับผมอย่างเงี้ยอ่า
ค่ะโอเคค่ะไปดูหลังบ้านกันต่อเลยไหมคะ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะขออนุญาตนะคะ วางมาต่อด้านนี้กันต่อเลยนะคะ
ครับ
คุณยูคะห้องน้ำมีประตูหรือเปล่าคะคุณยูคะ
มีมีครับเดี๋ยวมีครับลองเข้าได้นะ
มี อ๋อแต่นี่เป็นบ้านตัวอย่างก็เลยแบบว่านำประตูออกไปก่อน
ใช่ครับอ่าอยากอยากให้ลูกค้ามองเห็นภาพโดยรวมโดยที่ไม่มีประตูมากั้นครับเดี๋ยวพอซื้อปุ๊บก็เดี๋ยวติดประตูให้
อ๋อ โอเค <laughs> โอเคค่ะมาดูในส่วนของบ้านมาเออในห้องน้ำบ้างนะคะ
ครับ
ในส่วนของห้องน้ำนี่รู้สึกว่าจะปูกระเบื้องจนถึงบนสุดเลย
ใช่ครับ
แล้วก็สุขภัณฑ์เนี่ยให้แบบนี้เลยไหมคะคุณ
แบบนี้เลยครับบ้าน standard เป็นแบบนี้เลยครับ
อ๋อจะให้แบบโถสุขภัณฑ์กับเอ่อในส่วนของอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าที่เป็นของ
ใช่
American Standard ตามนี้เลย
ใช่ครับตามนี้เลยครับ
โอ้ โอเค
ที่ไม่มีแค่กรอบรูปข้างหลัง
กรอบรูปใช่ไหมคะขอไปติดที่บ้านได้ไหมคะ
ใช่ อ่ะยินดีครับ
<laughs> โอเคค่ะแล้วถ้าสมมติว่าเซกิเนี่ยเป็นผู้หญิงอยู่แล้วมีของเยอะพื้นที่ในห้องเนี่ยไม่พอมีห้องเก็บของด้วยไหมคะ
ครับ โอ้ที่นี่ลองมาชมห้องเก็บของครับใต้บันไดเรา
โอ้
นี่เลยครับ
พื้นที่ใต้บันไดเพื่อไม่ให้เสียพื้นที่
ใช่ ครับผม
โอ้
เก็บได้สบายๆเลย
โอเค
ครับตรงนี้ก็มีประตูนะครับ
ตรงนี้ก็มีประตู
เดิน
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของชั้นสองกันต่อเลยไหมคะ
อ่าครับ อ่ะเชิญก่อนเลยครับ
โอเคค่ะ ว้าววัสดุนี่ แบบบ้านปกติหลังอื่นก็ให้แบบนี้ด้วย
เป็นแบบนี้เลยครับใช่ครับพื้นไม้ตรงตรงนี้เป็นส่วนเพิ่มเติมครับ
ตรงนี้ล่ะคะ อ๋อส่วนเพิ่มเติมแต่ว่า
อันนี้เป็นไม้เก่ามา built-in
อ๋อส่วน
เพิ่มความสวยงามแต่ว่าพื้นพื้นบันไดเนี่ยเป็นแบบนี้เลย
พื้นบันได ให้แบบนี้เลยโทนสีบ้านจะออกเป็นควันบุหรี่อย่างนี้เลยไหมคะ
แบบนี้เลย แบบนี้เลยครับสีอันนี้คือสี
อืม
standard เลยครับ
โอเคเดี๋ยวขึ้นด้านบนกันต่อ
ครับผม
โห คุณยุคคะในส่วนของดาวจัดก็ให้แบบนี้เลยค่ะ
แบบนี้ครับผม
แบบนี้เลย
ใช่เพียงแต่สีอันนี้ก็จะเป็นสีเหมือนผนัง
สีคอนบริ
ใช่ครับ
โอเคมองขึ้นมาเจอก็เจอในส่วนของห้องน้ำไม่มีประตูอยู่แล้วอ่ะ
เอาไม่มีอีกแล้วครับ
โอเคค่ะไปในส่วนของห้องน้ำบ้างถ้าเป็น standard นี่คือให้แบบนี้เลยไหมคะ
มีตู้อาบน้ำแบบนี้เลยครับไม่มีแค่กรอบรูป
อืม ไม่มีแค่กรอบรูป
ครับผม
ในส่วนของวัสดุ
แค่นั้นเอง
อ่างล้างมืออ่างล้างหน้าก็เป็นเป็นแบบ standard โถสุขภัณฑ์ก็เหมือนกัน
แบบนี้ ใช่ครับตู้อาบน้ำ
ห้องอาบน้ำด้วย
มาตรฐาน ครับแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นก็มีให้
เครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย โอ้ พื้นที่ห้องอาบน้ำกว้างเหมือนกันนะคะเนี่ย
เข้าได้สามคน
ตอนแรกนึกว่าเล็กนะเนี่ย จริงๆมีพื้นที่เพียงพอแล้วก็แบ่งแยกโซนเปียกและก็โซนแห้งอย่างชัดเจนด้วย
<laughs> ครับ
โอเคไปต่อห้องอื่นกันต่อเลยไหมคะ
อ่าครับ
โอเคค่ะ ว้าวของกระเบื้องจนสุดเลยด้วย แหมเข้ามาห้องนอนนี้แหละ
อันนี้เป็นห้องลูกสาว
ห้องลูกสาวใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะวางโปรเจกต์ไว้เป็นห้องลูกสาวดูสีซะก่อน
โหโทนสีออกเป็นเบสนิดนึงตรงนี้ใช่ไหมคะเตียงนอนก็วางไว้ที่ขนาด
ครับผม อันนี้ห้าฟุตครับห้าฟุตครับเราพยายามจะวางให้ดูว่าห้องนี้วางเตียงห้าฟุตเนี่ยพื้นที่ยังยังเหลือ
ห้าฟุตใช่ไหมคะ อ๋อ ยังเหลือเยอะเลยอ่ะแถมยังมีช่องแสงตรงนี้ด้วย
สบายๆเลย ใช่ครับ ครับอันนี้ก็มีทั้งสองด้านเลยใช่ห้องแสง
โอ้โหแล้วถ้าเปิดขึ้นเปิดยังไงคะ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมสอนให้ครับ
โอ้ขออนุญาตนิดนึง โง่นิดนึง
อ่าอย่างนี้ <laughs> อ้าวผิดทางเหมือนกันครับ อ่า
อ๋อ
เป็นอย่างนี้
คือดึงขึ้นแบบนี้
ครับดึงขึ้น อ่าประมาณนี้ครับ
อ๋อ โอเคค่ะแถมตรงนี้ก็คือเป็นงานบิ้ว
อันอันนี้เป็นงานบิวครับบิวแถวบ้านตัวอย่างใช่ครับหลังนี้ก็ขายนะครับถ้าสนใจ
งานบิ้ว โอ้สวย หลังนี้ก็ขายใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคในส่วนนี้สามารถทำเป็นโต๊ะเอ่อ
จริงๆก็วางไว้เป็นโต๊ะทำงานเนาะถ้ามีลูกก็นั่งนั่งทำการบ้านเขียนหนังสือได้ตรงนี้
โต๊ะทำงานใช่ไหมคะ เขียนหนังสือทำกันบ้านอย่างนี้ไงคะ
ครับ
ว้าวมุมนี้ก็สามารถวางเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้ด้วย
ใช่
โหอยากดูตู้เสื้อผ้าค่ะคุณยุ
เชิญเลยครับมี
อยากดูมากเลยอ่ะ
มีงูหรือเปล่า
อุ้ย ตู้เสื้อผ้าจัดไว้ให้เต็มที่มากเลยนะคะเนี่ย ว้าวพื้นที่นี้จัดได้เพียงพอเลยแถมยังมีช่องเก็บด้านล่างด้วยเหรอคะ มุมนี้ด้วย แอบมีซ่อนเล็กๆน้อยๆไว้เยอะเลยเนี่ย
อ่าอ่า
โอเคค่ะอ๋อแต่มุมนี้ที่ทำผนัง
ครับ
ตรงนี้นี่คือพื้นที่ของส่วนไหนเหรอคะ
คือคือจริงๆเนี่ยแปลนห้องมันจะเป็นลึกเข้าไปอย่างนี้นะครับเราสามารถทำตู้มาให้ให้ระนาบนี้เลยก็ได้
อ๋อ โอเค
ใช่ครับ
เหมือนเข้าใจว่าผนังนี้เป็นส่วนของพื้นที่ห้องน้ำอ๋อ
ห้องน้ำใช่ครับเป็นต่อเนื่องมาจากห้องน้ำ
แต่ว่าตรงนี้บิวเข้าไปอีกนิดนึงได้
ใช่ครับ
ถ้าอยากได้ตู้ใหญ่ก็บิวให้เต็มที่ก็ได้
บิวให้เต็มเลย ฮะ
โอเคไปดูห้องอื่นต่อ
อ่าครับผม
ในส่วนของบ้านหลังเอ่อชั้นสองความสูงอยู่ที่เท่าไหร่เหรอคะ
ที่สองเมตรห้าสิบเท่ากับกับชั้นล่างเลยครับผม
สองเมตรห้าสิบเท่ากัน แล้วก็ในส่วนของกรอบประตูล่ะคะอยู่ที่
ประตูก็สูงอยู่ที่สองเมตรครับผม
กว้างประมาณ
กว้างแปดสิบครับแปดสิบเซน
แปดสิบโอเค เดี๋ยวมาห้องถัดไปกันดีกว่า
ครับ
อ๋อที่บอกว่าเป็นสามห้องแต่ห้องนี้
คือจริง
ทำเป็นห้องนอนก็ได้
ใช่คือจริงๆเนี่ยเราแผนเราก็คือว่า
อืม
มีสามห้องสามห้องนอนแต่ว่าบ้านตัวอย่างนี้เราเราเลยดัดแปลงให้ลองมาเป็นห้องหนังสือดูบ้างเผื่อเผื่อใครที่ไม่จำเป็นต้องใช้ถึงสามห้อง
ใช่ ค่ะ
ครับให้ให้ดูว่าทำได้
อืม มุมอ่านหนังสือหรือมุมเล่นเกมหรือมุม family อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้ามีลูกเล็กก็ทำใส่เตียง
อ๋อ
ให้สบายๆเลย
พื้นที่กว้างเหมือนกันนะคะถ้าปกติเนี่ยคือไม่มีตรงนี้
ใช่ครับไม่มีครับไม่มีครับอันนี้เป็นส่วนบิวเพิ่ม
ไม่มีพื้นที่ชั้นตรงนี้ อ๋อก็คือพื้นที่มันจะกว้างขึ้นไปอีก
ใช่
โอ้โอเคเลยค่ะและถ้าขนาดห้องนี้เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะคะ
ขนาดห้องนี้อยู่ที่ประมาณสักสิบห้าตารางเมตร
สิบห้าตารางเมตรเป็นสามประมาณสามคูณห้าเมตรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับผม
พื้นที่ที่เต็มที่เลยนะคะโอ้ยชอบตรงนี้มากเลยที่แบบว่าวางโต๊ะเขียนหนังสือหรือว่าโต๊ะมุมเครื่องแป้งอย่างเงี้ยไว้ใกล้กระจก
มุมมุมทำงาน ครับ
เวลาแต่งหน้ามาจะได้ไม่หล่อค่ะคุณผู้ชม
<laughs>
โอเคไปชมในส่วนของห้อง Master Bed กันบ้างค่ะ
อ่าครับ
โอเคค่ะตอนนี้เลยค่ะ ว้าวพื้นที่ห้อง Master Bed ห้องนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้เป็น Master Bedroom ครับผม
โอ้โห
พื้นที่เอ่ออยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่ตารางเมตร
ยี่สิบสี่ตารางเมตรประมาณสี่คูณหกเมตร
ครับ อ่าใช่ครับ
โหพื้นที่ตรงนี้บิวได้เต็มที่มากเลยคุณยุชอบ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้จัดเตียงไปที่ขนาดเท่าไหร่คะนี่คุณ
อันนี้เตียงหกฟุตเลยฮะ
เตียงหกฟุตเลยใช่ไหม
ก็ยังเหลือสบายๆ
โอ้โหนี่ก็เป็นงานบิวปกตินี่โทนสีเป็นสีอะไรอะคะ
ครับ อ่าเป็นสีขาวครับเป็นสีแบบนี้ฮะอันนี้เป็นงานบิวเพิ่มแค่ผนังเดียวด้านนี้ครับ
อืมงานสีสวยมาก
ครับ แล้วช่องแสงก็ใหญ่เลย
อืมรับแสงได้เต็มที่มาก
มีสองฝั่งเลย ครับ
ในส่วนสไตล์ของบ้านตกตัวอย่างอะไรเนี้ยเรียกว่าสไตล์อะไรอะคะ
อันนี้มันผสมผสานหลายสไตล์มากนะเพราะแต่ละห้องก็เปลี่ยนสไตล์ไปเป็น
อืม ใช่
loft บ้างเป็น
อ๋อออกวินเทจนิดนึงบ้าง
วินเทจบ้างใช่
โหแบบแบบว่างาน loft หรือว่างานวินเทจนี่ค่อนข้างที่จะแบบดีไซน์ค่อนข้างเก๋แล้วก็แตกต่างมากเลย
ครับ เดินไปแต่ละห้องก็เปลี่ยนอารมณ์ไปทุกห้อง
ใช่เป็นลมโดยเฉพาะห้องนี้ช่องแสงที่คุณยุคบอกว่ารับแสงได้เต็มที่มากแล้วกระจกบานใหญ่มาก
ใช่
ในส่วนกระจกเนี่ยค่ะคุณยุค
ครับเปิดได้ด้วยครับอันนี้เป็นบานกระทุ้งเปิดได้ด้วย
เปิดตรงนี้ อ๋อก็คือตรงนี้ไว้เปิดตรงนี้เป็นแบบว่ารับแสง
ครับ ครับอันนี้รับแสงใช่ครับ
ช่องรับแสงโอ้โหพื้นที่ตรงนี้เป็นวัสดุสั่งทำเองหรือเปล่าคะหรือว่า
สั่งทำเองหมดครับต้องต้องมาตัดหน้างานหมดนะฮะ
โหสวยมากในส่วนนี้เขาเรียกว่า
อันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมครับ
อลูมิเนียม อลูมิเนียมดำใช่ไหมคะแล้วก็เป็นกระจก
ใช่ครับเป็นกระจกกรองแสง
อ๋อ โอเคค่ะชอบมากเลยโต๊ะเขียนหนังสือหรือว่าโต๊ะแต่งหน้ามุมนี้ โอเคมาในส่วนของตู้เสื้อผ้าบ้าง
ครับ
ตรงนี้ก็คือเป็นงานบิวเพิ่ม
อันนี้อันนี้เป็นงาน built-in เพิ่มครับก็ให้ลูกค้าเห็นว่า
โอ้
ถ้าทำแบบเนี้ย
โห
ทำแบบเราเนี่ยก็
ค่ะ
perfect ละแค่นี้
อืม แบ่งแยกตู้เสื้อผ้าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายไว้ชัดเจนเลย
สองใบ ใช่ ครับ
แถมยังมีมุมนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งเล็กๆแต่ว่าพื้นที่กระจกนี้ให้ได้เต็มที่เลย
ฮะ ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยค่ะ โอเค มาต่อในส่วนของห้องน้ำกันบ้างในส่วนของห้อง
อ่า
Master Bed มีห้องน้ำในตัว
ใช่ครับผม
ฟังก์ชัน standard เป็นแบบนี้เลยไหมคะ
แบบนี้เลยครับภายในกระเบื้องโทนสีแบบนี้ปูเต็มเหมือนกัน
อ๋อ อืม
ครับมีตู้อาบน้ำให้ครบเลยแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น
อืม เครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยแล้วก็สุขภัณฑ์ก็เหมือนเดิมเป็น American Standard ในโทนโถสุขภัณฑ์หรือจะเป็นอ่างล้างหน้าหรือ
ใช่ เหมือนเดิม
shower เอ่ออ่างล้างมือมุมนี้
ใช่ใช่ครับ
American Standard แต่ว่าเล่นลูกเล่นเหมือนกันนะคะเนี่ยห้องน้ำเป็นแบบว่าลายสีแบบสองสีเลย
อ่าใช่ครับวัยรุ่นนิดนึงครับวัยรุ่นนิดนึง
เป็นโทนสี วัยรุ่นนิดนึงไม่ต้องสีเดียวจำเจใช่ไหมคะ
ใช่
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณยุคสุวรรณประกรณ์มากเลยนะคะ ที่พาเยี่ยมชมโครงการ The Nine เขาเต่าซะรอบเลยค่ะ
ยินดีครับผม
ขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับโครงการ The Nine เขาเต่า บ้านแฝดสไตล์บ้านเดี่ยว ที่เราได้พามารีวิวกันในวันนี้ ครั้งหน้าเราจะพาไปรีวิวโครงการไหนนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ หรือคุณผู้ชมท่านใดนะคะ อยากให้เราไปรีวิวโครงการไหน ในทำเลหัวหิน ชะอำเขาเต่า และปราณบุรี ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์หรือจะทาง Facebook Living in Hua Hin ค่ะสำหรับวันนี้เซกินิตยานิวงศาต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วล่ะค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะ